นิยายรัก นิยายเสียง เรื่องหลงกลมายาแต่งโดย Anutta ตอนที่ 19 หลังจากเกี่ยวก้อยกันอย่างกับพฤติกรรมแบบเด็กๆ อัลเบิร์ตก็หอมแก้มเธอซ้ายขวาอย่างหมั่นเขี้ยว เขาจำเป็นต้องเปลี่ยนชุดใหม่ ส่วนเธอก็ถูกดันหลังให้เข้าไปแต่งหน้าในห้องน้ำ เมื่อเธอได้ลงแป้งทาปากแต่งตานิดหน่อย เขาก็ออกมาจากห้องด้วยเหมือนกัน ด้วยชุดใหม่กับสูทพอดีตัว เขายังคงน่ามอง ไม่ว่าเขาจะแต่งชุดแบบไหน เธอเห็นเขาแวะไปที่ครัว เปิดตู้เย็นแล้วหยิบน้ำแร่ออกมาดื่ม จนหมดไปครึ่งขวด ก่อนจะจูงมือเธอออกไปที่ลิฟต์ กระซิบหมายเลขหนึ่งชุดให้เธอฟัง เธอขมวดคิ้วอย่างงุนงง เพราะไม่เข้าใจว่านี่คือหมายเลขอะไร แต่เธอก็จำได้ จนเขายิ้มให้ มันคือรหัสเลขห้องของฉัน เธออยากเข้ามาเมื่อไหร่ก็เข้ามาได้เลยเซ็กซี่ นั่นแหละเมื่อจบคำพูดชวนวาบหวิวของเขาแล้ว เธอก็ถึงกับหน้าร้อนตัวร้อนผะผ่าวชนิดที่ห้ามไม่ได้ อัลเบิร์ตมองเธอยิ้มยิ้ม ไม่ทันได้ถามอะไรเขาก็พาเธอไปที่อีกตึกแห่งหนึ่ง เหมือนจะเป็นอาคารสำนักงานคล้ายๆกับตึกเพนท์เฮาส์ของเขา แต่เมื่อมาถึงที่นี่ เขากดออดหน้าห้องพักก่อนจะรออยู่แค่ครู่เดียว ก็มีคนออกมาเปิดประตูต้อนรับ ซึ่งเป็นหญิงสาวหุ่นสะบึมหน้าตาดี ในมือของเจ้าหล่อนมีแก้วแชมเปญ ใบหน้าฉ่ำวาวไปด้วยเครื่องสำอาง แถมชุดที่หล่อนสวมคือแบบว่ามันเซ็กซี่สุดๆ กรี๊ด อัลเบิร์ต ดีใจจังที่คุณมาได้ เจ้าหล่อนส่งเสียงกรี๊ดกราดแบบเว่อร์ๆ กระโดดกระหยองกระแหยง ขยับร่างเข้ามากอดเขา ที่มีเขายิ้มและโอบเอวของเจ้าหล่อนไว้ พึงพอใจที่หล่อนจูบแก้มซ้ายขวาของเขา ราวกับมันเป็นธรรมเนียมฝรั่ง เสียงนั้นยังติดอยู่ในโสตประสาทของมายาวี โดยเฉพาะเมื่อเจ้าหล่อนปรายตามามองเธอ สนใจแต่แค่หน้าตาสะสวย แต่เมื่อมองชุดของเธอก็ถึงกับเบ้ปากราวกับว่า นี่คงเป็นแค่คนรับใช้ของเขาหรือไม่ก็แค่คู่นอนชั่วคราว สุขสันต์วันเกิดจ้ะ จัสมิน เขาเอ่ยและเบี่ยงตัวมาหาเธอ ทั้งที่ความจริงเธอกำลังร่ายมนต์ขอให้เขาลืมๆเธอไป เพราะไม่อยากจะเข้าไปในห้องนั้นเลย ในห้องนั้นเปิดเพลงเสียงดัง และเมื่อเห็นจากตรงนี้มีบรรดาไฮโซอยู่หลายคน จนเธอไม่อยากเข้าไปเทียบเคียงกับคนเหล่านั้น แต่อัลเบิร์ตก็ยังคงแนะนำ จัสมินนี่เซ็กซี่ ไม่ใช่ เธอชื่อไมค์ ไมค์นี่จัสมิน วันนี้เป็นวันเกิดของเธอ เธอยิ้มอย่างเต็มกำลัง แม้ข้างในจะฝืนๆ สุขสันต์วันเกิดนะคะคุณจัสมิน เจ้าหล่อนยิ้มอย่างไม่เต็มใจ ขอบใจจ้ะ ขอบคุณค่ะอัลเบิร์ต ประโยคขอบคุณห้วนสั้น แต่ขอบคุณอัลเบิร์ตหวานหมดน้ำตาลไป2กระสอบ น่าหมั่นไส้นัก เข้ามาสิคะ ฉันได้รับของขวัญที่คุณส่งมาล่วงหน้าแล้ว ขอบคุณนะคะ เจ้าหล่อนวิสาสะควงแขนเขาเข้าไปทางด้านใน อัลเบิร์ตยังไม่ยอมปล่อยมือไปจากเธอ ไม่ช้าพนักงานเสิร์ฟก็เดินถือถาดแชมเปญเข้ามาใกล้ แก้วแชมเปญหนึ่งแก้วจึงถูกยื่นมาให้เธอ หญิงสาวจิบน้อยๆพอเป็นพิธี ท่าทางจะแพง มันต่างจากไวน์มากแต่ก็วูบวาบดีพอควร เลือดลมกำลังสูบฉีด ตาก็มองสำรวจบรรดาหนุ่มสาวไฮโซที่เข้ามาทักทายอัลเบิร์ต แม้ว่าเขาจะไม่ได้แนะนำว่าเธอมีความสำคัญกับเขาอย่างไร แต่ก็มีหนุ่มๆมองเธอมาด้วยสายตาสนใจใคร่รู้ บางคนยังเดินเข้ามาคุยกับเธออย่างจงใจ แต่ทำได้แค่ทักทายเท่านั้น อัลเบิร์ตก็เดินเข้ามาร่วมวงสนทนาด้วย ทำให้บรรดาหนุ่มๆเหล่านั้นค่อยๆเฟดออกไปทีละคน อย่างที่เธอเดาหาเหตุไม่ออก แต่ทุกคนก็เห็นสายตาของอัลเบิร์ต เพราะเขาไม่ยิ้ม เอาแต่ยืนจ้องเธอไม่ยอมให้คลาดสายตา เธอจำเป็นต้องยืนอยู่ที่นั่น จนกว่าจะมีคนยกเค้กเข้ามา เห็นอัลเบิร์ตว่าอย่างนั้น แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เธอตื่นเต้น เมื่ออยู่ๆก็มีสาวนางหนึ่งเข้ามาทักทายอัลเบิร์ต ซึ่งเขายืนอยู่ห่างจากเธอพอสมควร จะมีใครล่ะ ถ้าไม่ใช่อริเก่าของเธอ คนที่ทำให้อัลเบิร์ตบังคับให้เธอเขียนใบลาออกนั่นแหละ ใช่ ลูกคุณหญิงคนนั้น ไฮโซลูกชุบ คนที่ทำอาหารหกรดตัวเองแต่โทษว่าเธอคือคนผิด เจ้าหล่อนกรี๊ดกราดทักทายอัลเบิร์ตท่าทางของเจ้าหล่อนช่างจ้อ ดูดีใจมากเป็นพิเศษ เจ้าหล่อนจูบแก้มเขาซ้ายขวาเหมือนสาวๆคนอื่นๆ วันนี้เจ้าหล่อนสวมชุดสีขาว ผิวของหล่อนเป็นสีน้ำผึ้งแบบที่สาวๆชาวอเมริกันเขานิยมกัน ชายหนุ่ม เจ้านายของเธอก็ตอบรับ พลางยิ้มหวานให้เจ้าหล่อนเสียด้วย เธอเห็นสองคนคุยกันอย่างออกรส เธอจึงมองหาทางหนีทีไล่ นั่นไง เธอเห็นแล้ว ระเบียง ถ้าเธอออกไปยืนรับลมเย็นๆซะบ้าง อารมณ์ของเธอก็คงจะดีขึ้นมาบ้างละ แต่ยังไม่ทันได้ก้าวขาออกไปไหนเลย เจ้าหล่อนก็หันมามองเธออย่างจับสังเกต ดวงตาโฉบเฉี่ยวที่เต็มไปด้วยแพขนตาเทียมกับอายไลเนอร์ขั้นเทพ แฉ ฉลับมามองเธอ ก่อนจะขมวดคิ้วมุ่นเหมือนจำเธอได้ ทำให้มายาวีถึงกับชะงักงัน ก่อนจะเห็นว่าเจ้านายของเธอส่งยิ้มมาให้ นี่มาย เธอคือผู้ช่วยของผมเอง เขาแนะนำตามนั้น ยังดีที่เธอเป็นผู้ช่วยของเขา ทว่าเยลูกชุบก็ยังคงมองเธอเหมือนคลับคล้ายคลับคลา มายงั้นหรอ เธอหน้าคุ้นๆนะ นี่เราเคยเจอกันหรือเปล่า เจ้าหล่อนไม่พูดเปล่าๆ แต่ยังเดินเข้ามาจนชิดเธออีกด้วย แล้วเธอจะทำอย่างไรได้ล่ะ นอกจากจะทำเหมือนเดิม นั่นคือฉีกยิ้มแล้วอ้างว่า หน้าฉันแค่โหลหรอกค่ะ เจ้าหล่อนยังคงขมวดคิ้ว อัลเบิร์ตจึงดึงหล่อนออกมาจากห้วงภวังค์นั้น เมื่อลูกชุบหันหน้าไปจากเธอ มายาวีก็ค่อยๆถอยออกมาที่ระเบียง วางแก้วแชมเปญที่โต๊ะข้างนั้น และยืดตัวเพื่อสูดลมหายใจเข้าปอด แล้วผ่อนออกมาอย่างอ่อนแรง สังคมไฮโซน่าเบื่อชะมัด เธอไม่อยากมาอยู่ตรงนี้เลย คิดถึงวงเหล้าที่มีแต่เพื่อนๆ มีเรื่องเมาท์กันไม่หยุดไม่หย่อน ไม่ต้องสวยแข่งกับใคร ไม่มีสายตาเหยียดๆ คอยมองเครื่องแต่งตัวที่เธอสวม กินแอลกอฮอล์ราคาแพงๆ คุยเรื่องอะไรก็ไม่รู้ที่เธอไม่เข้าใจ นี่มันคนละโลกสำหรับเธอเลย คิดถึงยายวินนี่จัง เมื่อคิดในใจอย่างนั้นแล้วอยากจะคุยกับเพื่อน แต่นี่มันจะ5 ทุ่มแล้ว อีกฝ่ายคงกำลังยุ่งอยู่กับการเอาใจลูกค้า สวัสดีครับคุณไมค์ เธอหันขวับไปตามเสียงก่อนจะเห็นหนุ่มคนหนึ่งหน้าตาตี๋ๆใสๆ แต่ก็ยังสวมชุดราคาแพงเหมือนๆกับคนอื่น สวัสดีค่ะ คุณ เธอไม่รู้จักชื่อของเขาจริงๆ ผมชื่อกัปตันครับ ชายหนุ่มยื่นมือมาให้เธอตรงหน้า และเธอก็ยื่นมือไปจับมือกับเขา เบื่อหรือไงครับ เขาชวนคุยโดยไม่ยอมปล่อยมือจากเธอและเธอก็ลืมไปแล้วว่าเขายังจับมือเธอโดยไม่ได้สังเกตเลยว่ามีใครคอยยืนจับตามองอยู่ จบแล้วนะคะ หลงกลมายาตอนที่ 19 ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปนะ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อะไรนะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ แต่ฝากเรื่องเดิมนะคะ เรื่องชมผู้สนับสนุนเนาะ แต่จะได้มีรายได้นะคะ มีเงินเดือนเนาะ เพื่อจ่ายหนี้นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ